สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดและรายการภาษาพลาซ่าแหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้หากระจาย <laughs> วันนี้มาดามมดมีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนอค่ะ ซึ่งคำคำนั้นคือคำว่าขาวโอโม ขาวโอโม หมายถึงลักษณะขาวมากขาวสวยขาวใสขาวมั่นใจขาวเปล่งประกาย <laughs> ถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ไปชมสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ สถานการณ์ที่หนึ่ง
นี่อุศนะรัศมีอกสามศอกบอกไม่ถูก ตอนนั้นที่เธอหน้าแย่มากมีปัญหาเยอะแล้วฉันแนะนำครีมให้เธอไปใช้ เธอใช้แล้วเป็นไงถูกใจใช่ไหม นี่ฉันพูดกับเธอทำไมเธอไม่หันมาพูดกับฉัน หันมาพูดกับฉันหน่อยสิ
เป็นไงล่ะ ถูกใจหรือเปล่า ก็ครีมที่เธอให้ฉันมาน่ะ มันทำให้ใบหน้าของฉันนั้นมัน
ขาวโอโม
มั่นใจค่ะ สถานการณ์ที่สอง
วันนี้เสนอตอน กำเนิดนางพญาผมขาว
ตัวข้ามีนามว่านางพญาผมขาว แต่ตอนนี้ผมยังไม่ขาวเลย วันนี้มาฝึกวิทยายุทธอากาศดีมากเลย เฮ้ยนี่หนังจีนต้องปล่อยผ้าด้วยเหรอวะ <laughs> ปล่อยผ้าด้วย อุ๊ย เนี่ยถามว่าตัวอะไรถามว่ารู้ไหมรู้นะ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมา <laughs> ที่บ้านเลี้ยงหมาเคยเห็บหมาเนี่ยเห็บหมาที่เกาะหมา เราเอ็นดูนะเรารักสัตว์แล้วเราจูบกัน อุ้ยใจ สวย เพราะเห็บพิษ ทำให้ผมและชุดของฉันนั้นมันขาวโอโม ขาวได้อย่างมั่นใจ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของมาดามมดแล้วล่ะค่ะพบกันได้ใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ